พรน่ากินมาก ดูส้มตำ บรรยากาศด้วยจ้า บรรยากาศมีแต่ป่าด้วยจ้า คือบรรยากาศมีแต่ป่ามีแต่ต้น
มา
สวัสดีจ้า เมื่อนี้มาพ้อกับสองพี่น้องพาแซ่บเลยจ้า มื้อนี้ก็กินตำบักหุ่ง มาเบิ่งคนกำลังสิกิน นี่นี่พรมาเบิ่ง
ก็เลยกิน
นี่จ้ะ อู้แบบเป็นตาแซ่บ อันนี้ลาบเป็ดนะจ๊ะ อันนี้คือบักดุก บักดุก บักดุก มา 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 อย่าเว้าดูหลาย
แมว
กิน
แม่กินก่อนแล้วปลาดุก
พี่นาง
แต่มันหิว
อ๋อ ดึงให้มันใช่ไหม เออ
มัน
สาว มา ปลาแดก ปลาแดกมาจาก
นางรอง
ปลาแดกมาจากนางรองนะจ๊ะ ซิมมา มา
ปลาแดกป้าอ้วน
นี่นี่นี่ อ๋อ กันคน มันต้องคนอ้วนบ่
เขาซื้อร้าน
อ๋อ ซื้อป้าอ้วน ปลาแดกคนอ้วน
อ้าว เพราะ คือบอกโตมานำ
เนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้เลย ร่มเย็นดี ยังไงวะ
เหลาล่ะ
เออ
อยู่ใส่เหลาอยู่ใส่
เอาไว้ไหนอะ
เหลาปูม้าในกระติกสีชมพู
เมื่อกี้ไปหาบ่พอ
เอาแช่เย็นหน่อย
เอาพ่อบ่เว้า ไม่พูดเราทำเพลงอะไรเลย สวยเลย
ครับ
แซ่บบ่พ่อ
ใส่ไปเยอะ เบิ่งบ่พริก
ปาดติโถ พริกแม่
บ่เผ็ด
ที่กินได้บ่ล่ะ
บ่เผ็ดสาว
บ่เผ็ด
ลาบเป็ด
<laughs>
อืม
เป็นยังไงพ่อ แซ่บ
ครับ
กำลังเฮ็ดแป้ง เอาให้คนกินเองอ่ะ เออ
ใส่หัวนี่คือ
แซ่บ
แซ่บ นะเพราะบักพริก บักพริกนะ บักพริก
เราเข้ามาแล้ว เราแค่นี้เลยพี่นาง
รั่ว รั่ว
โอ้ติโถ
เอาหามันหัว
เอา
เป็นตาเผ็ด
ทิ้ง
มา อุ้ย เหี้ย เหี้ย โทรศัพท์ให้เหี้ย เอาเรา
มา
เนี่ยพ่อน เข้าขาดเรา
ขาดเรานะ ไม่ใช่ขาด
สามจี
แล้ว ปาดโถ แม่ดูพ่อกิน ทั้งซดน้ำ ทั้งเอียง ไหนพ่อ อร่อยปะ น้ำผักอะไรพ่อ
กินง่าย กินก็ตำบักหุ่งเลยบอกโคตรสุดยอดอ่ะ
แต่แม่ไม่พูดเลย
นิ้วอย่าง
เป็นยังไงพี่นั่งเรา
แซ่บเลย
เราไหม
แซ่บ
นี่ด้วยจ้าเรา
อันนี้ดีไหมมา
สีสดใสแจ่มใส
นี่ปลาร้าหอมจริง
หอมนะ
หอมอ่ะ
ยิ่งทำยังไงเนี่ยเราน่ะ
มา
ขนมจีน แซ่บทุกคน
แค่อยู่ร้านก็มีคนมาจีบแล้วอ่ะ
โอ้ยบ้านกระพูดห่างคนเดียวอยู่ห่างจะเห็นหัวไม่เคยเลย
ใครมาจีบคุณ
ไม่รู้ฝากความคิดถึงให้แม่
โอ้
เห็นนิดเดียว
หายจ่อย
แม่ไม่เห็นหัวเลย
หายจ่อยเลย
ไม่แน่จริงนี่หว่า
โอ้โห สังกาว่าอ้วนมากอ้วน เอาน้ำบ่อ้วนบ่
ก็น้ำเธอนั่นน่ะ ใครกินอ่ะ
มาได้จ้ะ แซ่บนัวน้ำกัน
เอาข้าวเหนียวมาจวด
แซ่บ อยู่ในป่าในดงนี่แหละ
เป็นเช้า บักแจ็คนอนอยู่
เดี๋ยว
แล่นเข้าไปนอนค่ะบักแจ็ค
อ่ะ
เพื่อ
นั่น
ไอ้แจ็ครู้เรื่องมั้ยแม่
รู้ว่ามึงก็ไล่ไล่แต่ไม่ไป มึนอ่ะ
มันกลัวแล้วมันหลอนอะไรมันไม่รู้ มันแก่แล้วมันเรื่องมัน
ไม่เห็นผีบอก จะบ่อ้วน
ครับบอก
โอ้ยอีนางสวย
ไม่เห็นหน้ามันไม่กินปลาแม่
มันกินแล้ว
มันส่วนล้วนในสวยนะ
กินหมดแดงกัดปากนะ มันหนังมันกินไม่ได้ หมดแดงกัดปาก หัว
นี่มึงนอนพอมาเจ็บ พออย่างเดียว
มันตึก2 ปีคุณอ่ะ
เย็น
เย็นนะ แม่นอนหลับไปแล้วตื่น ง่วงแห้ง
มาแม่นยี่ป่านนี่เสียงห้องเรื่องระเบิดมาก
ไปทางนี้เขาเลยยิงปืนใส่ทางนี้ก็โยนระเบิด
เขาจะยิงแล้วเหรอ เขาขู่อ่ะ
ไม่รู้
เขาขู่เฉยๆเหรอ
หมอ
มันเคยมีใช่ไหมเนี่ย
หมอ
เขาก็บริปากเพื่อนนะ
แจ๊บมันเคยเล่าให้ฟัง
อืม
หมามันเห่า แล้วทีนี้เขา กำแพงสูงหน้ามา
อืม
โนมวันนี้หมาเอ็มไม่เห่า
เอา
ที่เจ้าของเลี้ยงหมาเป็นฝูงเห่าหอนเมื่อคืน นะ เจ้าน้ำยัง
บ้าบอบ่ ดีแล้วที่อาบ่ถามพอมึงอ่ะ สิได้ย้ำได้
ลูกค้าคงไม่กิน พ่อบอกให้รอ
เออ
นี่ร้อยนะเขาไปเอารถ
บอตอนแรกมัน อาเลยว่าให้เก็บของ เออสมุนกระทากู
ตอนแรกอยู่โก ตอนนี้ไปจะไปแมคโครอีกเอาจะไปแมคโครแล้วอาจะรอยังไงเถอะวะ
อืม
กำลังยังไม่ได้เก็บของเลย เก็บอย่างยังเข้าเก็บ
ดีนั้นที่ว่าบอกอาไว้เนิ่นๆ อามาตอบพอดีเป๊ะเลยอะเหลือสองแก้ว
เออ
มันอามา
ทำมากับมาหุ่มๆเลยเด้อ
ใช่
มันนี่มันกระลุ่ม
แล้วอาก็โดนลุมไปพักหนึ่งอะลุมเดียวปะอา ลุมเดียวเนาะ
นั่นแหละลุ่มเดียวเธอออกมาหมดอ่ะ แล้วเธอที่ดูวันที่เธอไม่อยู่ ไม่ไปกินตีน้อย อาโดนลุม
แบบนั้นเลยใช่ไหม
เลย จนเนี่ยบอกว่าพี่แป๊บนึงนะอยู่คนเดียว ไอติมก็ไม่ขาย <laughs> ไอติมก็เก็บไว้
นั้นเกือบไม่ได้ไปแล้ววันนั้นอะ หาร้านไม่มี ขีดน้อยมันต้องเท่าไหร่โลอีกเท่าไหร่แล้วเจ
25 กิโล
25 คิว
ขนาดกลางวันเพราะวัน
ว่ามันเป็นวันอาทิตย์เพราะวันธรรมดาไม่ได้จองคิวหรอก
อาทิตย์อ่ะ ใช่วันธรรมดาไม่ได้จองคิว
อืมเออใช่
วันธรรมดาก็รอหน่อยนึงว่าถ้าเป็นตอนเย็นอ่ะ
แม่ไปยืนช่วงวันมันไม่ลอง
มาวันที่เท่าไหร่นะ7ป่ะ
ต้องขอเดือนที่ไป
วันที่7
ขอไว้ตอนนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อยู่เลย
ไอแดง เฮ้ยฮะเนี่ยหมุนอยู่เลยนะ หมุนนะกลม เฮ้ย เอาจะกินก็กินในมือ
เอามันเป็นอย่างแดงฮะ
มันก็วนเหรอจะสิล่ะ
มันเป็นอย่าง เอาเข้าไป
ไป
ปกติ ปกติของมันอ่ะ
เนี่ยเราก็เคี้ยวมันหรอ
อืม
หอยกับตัวน้อยหน่อยโอ้ย ไปซื้อกินกับแพงแพงหอยแครงก็ได้
ตลาดปลาก็แพงอ่ะ
แป้ง
ให้กันบ่100 กว่าบาทเลย
กินไหมล่ะ
เอา ว้าวสัตว์
เอา ก็กิน
แซ่บนัวได้จ้ะ แซ่บอีหลี ต้องไปใส่ฟิลเตอร์นะหน้าอย่างกับ กล้องตัวหานี่แบบไม่มีหลอกลวงกูเลย มันก็สดเกิน
กล้องเขาดี
อืม ทรมานบักหุ่งขูดว่ะ โอ้ยมันก็บ่กินเจนมันก็จิ้มแต่น้ำ
ตับคือใส่ตับหลายแต่ว่า ตับเบ็ดก็คือยังน้อยๆนึง
ปลาร้านัวมากทุกคนปลาร้านางรอง นัวจริง
บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อปลาร้าป้าอ้วน
บ่ได้ค่าโฆษณาหรอกอยู่ตลาดนางรองเลยเหรอ
ออกมาจากที่จะมาประคำอ่ะ มันจะมีอยู่ซ้ายมือ มันเป็นร้านใหญ่เลย ร้านขายปลาร้าป้าอ้วน
ร้านปลาร้าป้าอ้วนอยู่ประคำนะจ๊ะ
ไม่ถึง
หน่วยลิกินแบบ
อืม
จังม่วงจังย่ามนะ
ไม่3 โมง
ล้างไหนไม่สองคน นี่ครับแป้ง
โอ้เป็นยังสิบ่ไหวอย่างตัวอีเสื้อ แม่นบ่อ้วน
รู้เลยจะทำแม่ล้าง
ฮะ กินได้หมด
โอ้หอยกะจีรีเลยว่ะ ปานนั้น150พุ่นเด้พี่นาง
กินบ่ค่อยรู้รสชาติ ดูเลยเจ๊
อืม
ไม่เลยโกงมอง มันมอง
โกมันแนมนาคอยดูปู
มองใหญ่เลย
โอ้ย แต่ขี้มูกอะ กระดาษก็บ่ได้เอามา
โอ้ยตัวหอย
ขึ้นมาหอยนี่ มันจะละลายไปกับน้ำปลาร้าเลย
ทาโรคหอย
อันตัวใหญ่อยู่นี่อ่ะ นี่ว่าคิดไปคิดมาตกลงมันเหลาหรือมันตำถั่ว ก็ดูมันใส่ถั่ว
ถั่วถูกก็เลยใส่เยอะ
แต่ก่อนถั่วแพงไปซื้อตำถั่วไม่มี อีสวยมึงเปลี่ยน ขากล้องอ่ะ
เดี๋ยวก็ล่มอีก
ตกใจหมด <laughs> ว่าสิลง
จะไปกินน้ำเข้ม
แซ่บนัว แซ่บนัวครัวทางโค้งนะจ๊ะ อันนี้เอิ้นครัวหยัง
นอกบ้าน
พวกปลากระทิน
บ่ค่อยสั่งหอยหน้ามันว่ามื้อนี้บ่มีหอยหน้า
ใช่ไหม
แบ่งก่อน
ใช่
เดี๋ยวไปเอาพวกข้าว
วันนี้พี่แจ็คไปทำงานไหมนะ
พรุ่งนี้ไป
วันนี้ลา
เอามันลาไปใส่
ไม่ปวดเลย
เอามันลาได้อยู่บ่
ไม่ได้แต่ว่า
จะเอา
มันจะออกแล้วไงมันก็เลยไม่แขก
มันออกแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนมัน
ขายของเพื่อเก่าอ่ะ
ขับรถซาเล้งขาย
เมียนไปจอดพ่อให้ไปจอดอยู่ท้องล้าง
อ๋อ ตรงหน้าเซเว่น
น่าจะใช่ที่เก่าพ่อ ตรงไหนไม่รู้
เซเว่นอยู่เส้นบายพาส
คนเจไปหน้าลิงเหรอ
ไม่รู้
เห็นแต่พ่อว่าให้เจไปหน้าลิง ลิงเจสอน
อืม งานลูกค้า
อยู่ใกล้อา
มึงอย่าขี่ขามมานะ
ขี่ผ่านอยู่ ผ่านตอนเบิด
มึงจะขี่ขากายมาทางรถไฟได้การนะวัน แซ่บทุกคนเมื่อละจ้ะ สิไปละเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดช่องสองพี่น้องพาแซ่บนั่นเด้อจ้ะ ครอบครัวตัวกลม อยู่ในปงในดาในป่าในดงเด้อจ้ะ
ขนาดอยู่ในดงในป่าเลย
ในป่านี่
ยังขนาดนี้
มากันนั่งแซวสะอยู่
ไม่ใช่หมาเลย
แค่นี้แหละจ้าฝากกดติดตามเลยเด้อจ้า
แมวแล้วเธอล่ะ
พอกันไหมมือสิไลสดขายของรถช่องเด้อจ้า ฝากมาเบิ่งเนี่ย มากดหัวใจให้น้ำนี่เด้อ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แล้วจ้า อันอ้วนมึงจับกล้องไว้แน่ดู
ครับ
สิวัดดีท่านผู้ชม แค่นี้แล้วจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ตลกมาก